อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮีเบิดเด้อจ้าพี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คนมาจ้า มื้อนี้กินข้าวในครัวเด้อมื้อนี้เด้อ ก้อยคั่ว หิวข้าวอย่างรุนแรง ข้าวก็ฮ้อนๆ บัดนี้ จ้ำเป๊ะ จ้ำเป๊ะเลยสิคุย เดือดดังๆ จักหน่อย ผักแป้นเก็บมาแต่ในสวน ข้าวติดมือ มีเรื่องน่าตื่นเต้นจะมาเว้าสู่หมู่เจ้าฟัง ขี่รถเข้ามาในบ้านหั่น รถขนทราย ขับแซงหน้าข้อยไปปึ๊ด รถขนทรายแหมพี่น้อง เพิ่นบ่ได้เอาแนวครอบ บ่ได้มีผ้าใบผ้าหยังคลุมเนาะ แล่นหันๆ มันล้มบาดนี้ ทรายปลิว เข้าหน้าตึบตับตึบตับตึบตับ ไคแน่แต่ใส่หมวกกันน็อก บัดนี้ตอนเพิ่นแซงข้อยไปนั่น เพิ่นสิมีรถแมงกะไซอยู่ทางหน้าข้อยน่ะคันหนึ่ง ผู้เฒ่า เพิ่นใส่หมวกกันน็อกแบบมันบ่มีกระจกแหม มันละไงเข้าตาเขาเจ้าบัด มันละฮ้องด่าทันควันเลยวะ โอ้ย ว่าซั่น <laughs> แปลเอาเด้อหมู่เจ้า ข้อยจักสิว่าจั่งใด ข้อยขี่มอไซค์ตามก้นเพิ่นมา มันไงเนาะ ขี้ดินทราย จั่งมาขี่แฮงๆ ขี่หันๆ มันโตลงมันก็ปลิวซะแล้วบัด ลาวก็เลยค่อยๆ ชะลอรถ ทรายมันเข้าตาลาว ชะลอรถค่อยๆ ลาวก็สิจอดเอาขี้ดินทรายออกจากตาลาวนั่นล่ะ ข้อยก็เลยขับแซงเพิ่นมา จังหวะที่ข้อยแซงเพิ่นมาน่ะ เพิ่นก็ทั้งจ่มทั้งด่าเปดเปดอยู่พี่น้องเอ้ย รถทรายคันนั้นก็ไปเสย เผื่อมีคนอยากกัดลูกโดด ว่าหั้นเพิ่นเอื้องโทรมา ก่อนที่ข้อยจะมากินข้าว อยู่ไสว่าซั่นว่า ข้อยก็เลยบอกว่าข้อยเข้ามาในบ้าน ช่วงกลางเว็นมามันเงียบ พี่น้อง เงียบเงียบ ข้อยเป็นคนบ่มักอยู่ซื่อๆ คันสิให้ข้อยไปนั่งหลับอยู่ซื่อๆ น่ะ โอ๊ย มาหาเฮ็ดเวียกเฮาดีกว่าเนาะ เฮ็ดไว้ชั่วคราว มันก็สิมีแหน่ ลูกค้าช่วงเช้ากับช่วงแลง กลางเว็นมาก็เงียบ จั่งว่าหมู่เจ้าเห็นคลิปข้อยอยู่ในบ้านก็สิหลาย คลิปอยู่ในบ้านสิมีหลายจักหน่อย ปกติก็สิเห็นตั้งแต่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ กินนั่นกินนี่อยู่ร้านเนาะ หกจักหน่อยเด้อ หิวข้าวแฮง ตั้งกล้องได้หม่องใดก็เอาเลยโลด โดนแล้ว แซ่บเลย ข้าวติดมือ ไปบายดินปลูกต้นไม้มาหั่น ลูกแมวข้อยก็อยากออกมา คันให้ออกมานางก็มากวน ย่างหักขากล้องย่างไปย่างมา แซ่บ หิวข้าว เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดนี่เฮ็ดนั่น กว่าสิได้กินข้าว อีกคำหนึ่ง แถม ข้าวฮ้อน จกแฮงก็บ่ได้ ข้าวฮ้อน แซ่บ แซ่บหลาย ก้อยคั่วเหลือ มื้อคืนนี้ก้อยกินกับพ่อใหญ่อ้วน ก้อยกินสองขวดท้องเฒ่า ก้อยเนื้อ มันเหลือ ใส่ตู้เย็นไว้ก็เลยมาคั่ว คลิปนี้ถ้าระบบเสียงระบบภาพบ่ดีขอโทษด้วยจ้ะ แนวคาแข้ว นี่จ้ะ อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮี ปลอดโรคปลอดภัย ปลอดโควิด-19 รวยเฮงปัง ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 คือเก่าละจ้า อย่าฟ้าวหนีไปไส อย่าฟ้าวหนี อย่าฟ้าวไปไส ท้ายคลิปมีช็อตเด็ดให้เบิ่ง <laughs>